ฮัลโหลครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กับช่องของผมอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวอัปเดตเนาะ ซึ่งอันนี้จะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับบอส จะเป็นอัปเดตของจูจูสึไคเซ็นนะครับผม หรือว่ามหาเวทผนึกมารเนาะ ก็จะเพิ่มหมัดมา 2 หมัดก็คือหมัดของยูจินั่นเอง แล้วก็หมัดsukuna V2 นั่นเองนะครับผม ซึ่งวิธีการทำเนี่ยไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เดี๋ยวผมพาไปดูกัน โดยอันดับแรกนะผมจะมีเกาะใหม่เข้ามานั่นเอง ก็คือเกาะสนามประลองนะครับผม แล้วก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับผมว่าหน้าต่างก็จะเปลี่ยนไปทุกอันเลยเนาะ นี่ทั้งเลือด XP level เงิน นี่ตรงนี้เปลี่ยนไปหมดเลย นี่เกาะนี้นะครับผมทุกๆ 5 นาทีจะมียูจิเกิดนะครับผม แล้วก็จะมีเกตโทนะครับผม เดี๋ยวผมอธิบายให้เนาะว่าเกตโททำอะไรได้ เดี๋ยวต้องรอก่อน โอเค เดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าจะมี 3 โค้ดใหม่นะครับผม ซึ่งใช้ทั้งหมด เลเวลต้องมีเลเวล 5,000 ขึ้นไปนะผมในการใช้เนาะ นี่จะมี delay piece มี 500,000K visits เดี๋ยวผมถ่ายไว้ก่อน 500,000K visits แล้วก็ no cap no cap รีบไปใช้นะผมได้ที่สุ่มเผาตั้ง100 อันเนี่ย โอเค แล้วผมจะสอนวิธีนี่นะครับ หาบอสสุคุนะนั่นเองปะ ก่อนที่ยูจิจะเกิด เดี๋ยวผมมาสอนกันนะผม เดี๋ยวเรามาที่เกาะ Blacksmith หรือว่าเกาะช่างตีเหล็กกันก่อน เพราะว่าเป็นเกาะที่สำคัญในอัปเดตนี้นะครับ นี่ คุยกันเลย ซึ่งจะมีไอเทมใหม่นะ ก็คือ Full Curse Energy Bag หรือว่าเป็นกระเป๋าคำสาปนั่นเอง จะใช้นิ้วสุคุนะทั้งหมด 10 อัน แล้วก็ Curse Energy Shard ทั้งหมด 5 อัน กับ Gem 2,500 ในการ craft นะครับผม ผม craft มา ถามว่าทำอะไรได้นะครับผม เดี๋ยวเรากลับไปที่ไอ้นี้กันก่อนเลย เกาะอันนี้ โอเค ใกล้จะ 5 นาทีแล้วผมรอดูกันว่าจะเกิดไหมตึ๊ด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 เกิดไหม ยังไม่เกิด อุ้ยเกิดละ เกิด 3 อันพร้อมกันเลยนี่ อัปเดตไหมผมก็คือบอสเกิด 5 นาทีเป๊ะๆเลย แล้วก็ Adventure Shop ก็ทุก 5 นาทีเหมือนกัน ถือว่าดีมาก ปกติถ้าเกิดว่าไอ้นี่นะครับผม เป็นปกติจะเป็นยูจิเกิดเฉยๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ไอเทมที่ craft มานะครับผม นี่ เอามาคุยกับตัวนี้ เกโท จะเปลี่ยนกลายเป็นบอสสุคุนะ V2 นั่นเองครับผมนี่ เดี๋ยวเราจะมาสู้กัน เดี๋ยวผมจะมาสู้ให้ดูนะครับ มาไปกันดีกว่า โอเคนะครับ ไม่ได้ drop นะครับ ซึ่งค่าซูคุนะเราจะมีโอกาสได้ซูคุนะ True Finger นะผม หรือว่า New ซูคุนะที่แท้จริงเนาะ ซึ่งจะใช้ต่างกันนะครับผมนี่เดี๋ยวผมพาไปดูว่า สองอย่างหรือว่า 2 พลังใหม่เนี่ยใช้อะไรมั่ง ซึ่งพลังของซูคุนะนะครับผมจะอยู่ที่เกาะนี้เกาะใหม่ เอ้ยเกาะอัปเดตที่แล้วนะครับผมเกาะ Hidden Village หรือว่าหมู่บ้านลี้ลับเนาะ นี่ จะอยู่ข้างหลังที่ทำโกโจนะครับผมก็ นี่ จะเป็น Curse King นั่นเองใช้ gem ทั้งหมด 7,500 แล้วก็นิ้วของ True Finger ซูคุนะนั่นเอง ก็คือที่ตีบอสได้เนาะใช้ 10 อัน แล้วก็ Curse Energy Shard 100 อัน จะได้ซูคุนะ V2 นะครับผม ถ้าเกิดว่าผมได้เดี๋ยวผมมารีวิวเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายนะผมที่ทำยูจินั่นเอง นี่เดี๋ยวไปดูกัน อยู่ที่เกาะร้านค้านะผมหรือว่าเกาะเมอร์แชนนั่นเอง ดูกันไปดูกัน มาละ ปุ๊บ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  เนี่ยผมแล้วก็จะเป็นที่เรียนหมัดยูจินะครับผมนี่มาคุยได้เลยใช้ gem 3,500แล้วก็ใช้ True Sukuna Finger 1 อัน แล้วก็ Curse Energy Shard ก็หมัดยูจิจะทำง่ายกว่ามหาศาลนะผมก็มาทำเนาะ ก็อัปเดตมีแค่นี้นะผม ถ้าเกิดว่าผมมีของมารีวิวก็จะมารีวิวนะครับผมก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย